กันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยะชะนานัง สัพพะเวรีนัง ทีฆ
ก็ขอ
รัตตัง
อนุโมทนา
หิตายะ
ต่อเพจบ้านอาหารไทยสะพานบุญ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ที่ เป็นตัวแทน
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของพุทธบริษัท ที่มีศรัทธามีความเลื่อมใส
เพจบ้านสะพานบุญ
มีใจเป็นบุญเป็นกุศล
ขอน้อมถวาย
ได้
ภัตตาหาร
มา
พร้อมสังฆทาน
ถวาย สังฆทาน
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ภัตตาหาร ข้าวหวาน แด่คณะสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
วัดดาวดึงสารามในวันนี้
ขอพระภิกษุสงฆ์
โดยปรารภ เพื่อความเป็นสิริมงคล
โปรดจงรับ ซึ่งภัตตาหาร
และเพื่อ ทำบุญ
พร้อมสังฆทาน
ปีใหม่ ของไทยเรา ซึ่งชาวพุทธเรานั้น
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เมื่อถึงวันสำคัญอย่างนี้ก็จะต้องทำบุญทำกุศล
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อประโยชน์
แก่ตนเอง
เพื่อความสุข
สิ่งสำคัญในช่วงปีใหม่นี้ก็เพื่อความเป็น
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ความเป็นสวัสดีแก่เราท่านทั้งหลาย
และความสำเร็จสมหวัง แก
คำว่าสวัสดีนั้น
่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย
มาจากคำว่าสุ
แก่ปิย
บวกกับอัตถิ
ชน
เป็นโสถิ
คนที่รักทั้งหลาย
และมาแปลงเป็นภาษาไทยว่าสวัสดี
มีบิดามารดา
สุแปลว่าดีแปลว่างามแปลว่าง่าย
ปู่ย่าตายาย
อัตถิแปลว่ามีมีความดีมีความงามมีความง่าย
พร้อมญาติพี่น้อง และอุทิศกุศลให้
มีความดีก็หมายความว่าทุกคนนั้น
บรรพชน
ตั้งอยู่ในความดีพูดดีคิดดีทำดี
ผู้ล่วงลับไปแล้วทุกท่าน
มีความงามนั้นก็หมายความว่าแต่ละคนนั้นแต่ละคนนั้น
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเว ร ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
มีจิตใจงดงาม แล้วก็ถ้ามีความ
สิ้นกาล
มีความง่ายก็คือง่าย
นานเทอญ
ในการที่จะพูดดีทำดีคิดดี
สาธ
ง่ายในการที่จะ
ุ
คบค้าสมาคมง่ายในการที่จะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
สร้างบุญสร้างกุศล พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าบุคคลใดก็ตาม ถ้าหากว่ามีความดีความงามอย่างนี้
เอวะเม
ย่อมมีความสวัสดี
วะอิโตทินังเปตานังอุปกปปต
ดังคำที่ตรัสว่านานยัตตระโพิชังคตปสา
อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเม
นานยัตตระอินทริยสังวรา
วะสมิจโต
นานยัตตระสัพพนิสคา
สัพเพ ปุเรนตุสังกปา
โสถิงปัสสามิปานินังซึ่งแปลว่า
จันโทปน
เรามองไม่เห็นความสวัสดีของเหล่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเลย
รโสยะถามณิโช ติระโส
ยกเว้นว่าเมื่อบุคคลนั้นดำรงชีวิตด้วยปัญญา
ยะถา ติโย
เมื่อบุคคลนั้น
วิว
มีความสำรวมักายวาจาใจคือตั้งอยู่ในศีลในธรรม
ชันตุสัพพะโล
บุคคลนั้น มีการรู้จักเสียสละรู้จักการทำบุญทำกุศล
สัตุมาเต ภ วัตวันต
เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านั้น
ราย
จึงนับว่ามีความสวัสดี
สุขีติ กายุโก
อยู่ที่ไหน เมื่อไร
ภ วสา
เวลาใดบุคคลนั้นก็มีเลิกดียามดีสวัสดี
ติโย วิวัชช
มีความสุขมีความเจริญ
ันตุสัพ
ในนามคณะสงฆ์ของวัดดาวดึงสาราม
โภ วินาส
รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตยสา
ตุมาเต ภ วัต
ด้วยพลานุภาพและเดชเดชะ
ต รายโย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สุขี ติ กาย
บุญบารมีของพระพุทธดาวดึงส์ภายในพระอุโบสถของวัดดาวดึงสาราม
ติโย วิวัชช
และศิษย์ศิษย์ทั้งหลาย
ันตุสัพพะโล
จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวะปัจจัย
วินา สตุมาเต
ปกป้องคุ้มครองภัยแด่ท่านทั้งหลายที่ร่วมบุญกุศล
ภ วั ต ต
กับ
รายโย
เพจบ้านอาหารไทยซึ่งเป็นสะพานบุญในครั้งนี้
สุขี ติ กายุ
จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล
ภวะอภิวาทนาเส
โดยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนาสารสมบัติคิดสงการใดอันัเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม
ริ สนิ พุ ทธ ปัจจายโน จ ต ร ธรรม
ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ
วัฏันติอา
สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการตลอดกาลละนานเท
สุขั ง ภะ โสิ
น
อัต
สาธ
ระโท
ุ
สุขิโต วิรุณ พุทธศาสเนอโรโค สุขิโต อิสหสาเพ ยาติปิสาอัตระทันสุขิตา นาพุทธศาสเนอโร คาสุขิต โห หิสาสะเพ หิยาติพิเต อัตระตันสุขิตา นาพุทธศาสเนอโร สุขิตาโห ทัสสะสะ อิยานติ รัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเต ตุกะโลกะปยาเวรา การสัตจุปัตตวาอเน อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสัต ชยเสติทนังลาภังสด ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน จะโพ คังวุติยจยสวันสตวัต จะอายุจะเทียวเสตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง วตานสัพพพุทธานุ เวนัสทานโสติภว ตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตานสัพพธรรม นุภาเวนัสทานโสตภวันตุเตภวตุสัพพมังคล ราคันตุสัพพเทวตานสัพพ คานุ ภาเวนัสทาสติภ วันตุเต
ครับเชิญทุกท่านได้กราบพระพร้อมกันครับ